Take out everyone in the target area. I'll monitor as needed, so be ready for updates.
เฮ้ยนุกมึงโดด
นั่นเลยดิ
Clear to jump. Go at your discretion.
ก๊อปได้นะ ก๊อปอยู่นู่นในแต่
กูเปลี่ยนใจละ
ดูดิมีคนลงเปล่า
รีบฟาร์มรีบออก
เหมือนจะไม่มีนะ เฮ้ยรอบนี้ภาพโหลดไอ้สัตว์เป็นไปได้ไง Impossible
มาถึงก็ลูกซองเลยกู รอดปะเนาะ
เห็นใครยิง
เหี้ยตกใจแบงค์
All right, missions just got posted. Have a look and knock out what you can.
There's a gadget at this location.
กระสุน
Check your missions.
ปะ
Locator beacons are marked. Now, the more your team grabs, the quicker they calibrate.
เอากระสุนที่กูโยนไปอ่ะนี่ไงนุกกระสุน มีปืนด้วย
Somebody wants to put this rifle to use.
อ๋อไอ้นี่มันชุบได้แค่5 ครั้งเองเหรอ
ไอ้ที่ปั๊มหัวใจอ่ะ
เออ
ใช่
Hey, watch your speed. That beacon needs to calibrate, so move slow with it.
เดี๋ยวไปเอาอีกอันหนึ่ง เนี่ยวันหลังเวลาเล่นนะโดดขอบๆที่มันเครื่องบินมันเพิ่งผ่านอ่ะมันไม่ค่อยมีคนลง ได้ฟาร์มตั้งตรงตั้งตัวหน่อยแต่
There's a gear container right here.
โคตรนานเลยว่ะ
That's how it's done. One step at a time.
ระหว่างรอไม่มีอะไรทำมึงก็กดไอดูปืน กดไอดูลายปืนเล่นไป
เครื่องบินมาแฟง เครื่องบินมาแฟง
อุ้ยไม่โดน เหี้ย มันบินไปไหนของมันวะมันขอบแมปแล้วน่ะ
กำลังวนกลับมา ไปเลยไหม
You are mission complete.
แฟง airdrop ลงที่ กู
Keep punching hard out there.
กลับมากลับมา
เฮ้ยมีปืนสีทองขอให้มีปืนดี
กลับมากลับมากลับมา
Contact enemy UAV.
ใครกด UAV
กู มีปืนสีทองแฟง
ได้สไน
กูเอาสไนได้ไหม
ได้ครับ ตัวสไนมากระบอก
อ่ะ กูพอละ ห้ามตายก็พอตอนเนี้ย
มึงลองโยนกระสุนนี่นุ๊กมันพกกระสุนได้มากกว่านี้ป่าวะ
Grab what you can.
มันเก็บรวดเดียวนี่แฟง
ไม่สองที ลองนั่งไปเรื่อยดิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะ ประมาณ3 รอบ
ไปแล้วไหม
ไอ้เหี้ยเป็นพี่เลี้ยงเด็กว่ะรอบเนี้ย
เอาอะไรเอารถถังหรือว่าปืนเอาปืนดีกว่าเนาะ
เฮ้ย
air strike
มีคนเรียก airdrop ลง
Heads up, there's a stockpile in the target area.
ตรงนู้น airdrop มี airdrop ลงตรงนู้น
ไปไปไป
You should locate some bolt cutters to breach the weapons cache and then secure it before the enemy has the chance.
Air strike กันบุ้มบั่มเลยว่ะ
รีบไปแฟงมันจะมาแล้วว่ะ
มึงกด F ถือมีดวิ่ง เร็วจัดๆวิ่งโคตรเร็ว
กูเอา51มา
แฟดอะวิ่งอะ
อยู่ข้างบนอีก ไปไหนวะเนี่ย แฟง
Good find. Now put those bolt cutters to work.
ปูน
โอ้โคตรไกล
Marking mission objective.
ทำไมมันไกลงั้นน่ะ ไอ้เหี้ยตอนนั้นวิ่งตามเล่นไม่เป็น ตามนี้ก็มีเด้อระวังเด้อนี่เด้อ
RV on my position.
เฮ้ยเจอ
ชี้เป้าหน่อย
คนเจอคน สองคน เฮ้ยมันโดน air strike นั่นน่ะ
แฟงไปไหม130 เมตรเอง
ไป ไปดิไปดิไปดิกูดูมันอยู่เนี่ย
Objective marked.
ไอ้
สองตัว
ไอ้นั่นอยู่ที่มึงไอ้สัตว์
เฮ้ยสามตัวสามตัว ตัว
RV on that position.
เดินไปแฟง
ลงไปกูว่าเจอ
โดดลงมาตัวหนึ่ง
ลงไปบวกกันแน่ mark หน่อย mark หน่อย เนี่ยทางเนี้ยมี เนี่ย กำลังลงมาเลย กูเป็นคนถือกุญแจใช่ไหมกูต้องเข้าไป
ตอน ใช่มึงเป็นคนถือกุญแจ
Your current position's going to be overrun by NXC.
ค่อยๆเข้า แฟง ไม่ต้องรีบ
Don't linger.
มีคนนะเนี่ย
แล้วแม่งต้องหันหน้าเข้าตู้อย่างเดียวไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
That weapons cache is all yours.
ลงไหนแล้วนั่นแฟงตรงนี้มีตู้แฟง
Seeing a gear container here.
ดรอปไหนวะ
คนมาเด้อ ไม่มันไม่ใช่เป็นดอกมันเป็นตู้เลยเก็บที่ตู้เลยของอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
You've got a new mission on the way. Review your briefing.
ถังเด้อ
Move to that location.
เอาแฟงมา
ตรงเนี้ยมีแน่มึงมีชัวร์ชัวร์ เนี่ยกูเสียวข้างเนี้ยนุก
Reposition! Move now!
เนี่ยกูเสียวมากเลยเนี่ย
แฟงมันยิงกันอยู่แฟง
Here comes that weapons drop.
แฟงหน้านี่ตัวหนึ่ง
Looks suspicious. Watch yourself.
เพื่อนมันเห็นไหมน่ะ
That area doesn't look good.
กูรู้แล้ว กูเจอแล้วบนหลังคานุกบนหลังคา
That area looks bad to me.
หลังคาตึกนั้นเลย กู air strike ไป ไอ้หลังนี้หลังนี้
Contact! Enemy infantry!
เจ็บแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่งไวจังวะ
ร่วง
เออ ตัวนั้นใช่ไหมตัวที่วิ่งไปเขาใช่ไหม
อ่า แฟงต้องออกแล้วว่ะ
ไฟมา
ป่ะ
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
go go go
โยนกระสุนนุกโยนกระสุน
Take what you can carry.
airstrike อีกลูก
Check your missions.
น่าจะไม่มี
ระวังข้างหลังนะ
ขึ้นตึกไหมขึ้นตึกนี่ไหม
No more second chances. Get after it.
คุณ
เฮ้ย
Got a hostile target nearby.
ที่ เฮ้ยบอลตี้เฮ้ยอยู่หน้านี้ เลย
Find them and smoke check them.
ใช่
Reference waypoint. Move there now.
สองตัวสองตัว
Contact! Enemy infantry!
ชาร์จไหม
ชาร์จดิชาร์จดิขึ้นหลังคา
เฮ้ย snipe เหรอ
เดี๋ยวนะ
Reposition.
เออ
Move now!
ไม่ใช่ไฟอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ้ย
อ๋อมันตั้งหุ่นไว้นุ๊ก มันตั้งหุ่นไว้มันตั้งหุ่นไว้
แฟงมันออกขวาแฟง
ในบ้านนี้มีในบ้านนี้มี
That area doesn't look good.
สองตัว อุ้ยเหี้ยยิงแม่นยังวะ
ไม่เห็นว่ะแฟง ออก
ไฟมา ไฟมาไฟมา
I don't like the look.
แฟง ตรงรถที่ตัวหนึ่ง
Listen up. Supplies found.
เจ็บแล้ว
ไปแฟงไฟมา โอ้ย
เฮ้ย airstrike ขึ้นแนวเขาได้มานุ๊ก
Lots of shooters out there. Stay on target.
โดนยิงหลัง
Location.
RPG ยิงกูไอ้สัตว์
Fall back fall back fall back
เจอละเจอไอ้ตัวปอตี้ละ เหี้ย
You dropped the ball on this one. Now shake it off and get back in.
ยิงได้ไหม
Carry.
เฮ้ยเข้าหัว ไอ้เหี้ย เหี้ยกูโดนไฟแน่เลยไม่ทัน
อุ้ยไม่โดน
เฮ้ยเหี้ยไฟ ไอ้ยิงเข้าหัวไอ้สัส
Move to that location. Take what you can carry.
ตายมีใครตายไหมน่ะ
หน้านี้มีตัว
Enemy contact in my AO!
สองตัว
ยังไม่ตายนะแฟง ข้างบนนู่นอีก
Got eyes on a sniper!
กระสุน
แฟงวิ่งออกซ้ายแฟง
Make your way to that point!
โอ้โหครบที่กูจะตาย
วิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้าย
Heads up. Check your map for new mission details.
โดนสไนไป เกาะหมดแล้วด้วย
เข้าตึกไปก่อนเข้าตึกไปก่อน
Get over to that waypoint!
ไอ้พวกนั้นนะดิ
กระสุนกระสุน
เยอะ
เอากระสุนนั่น
เกาะไม่มีใช่ไหม เกาะกูแม่งเกลี้ยงเลย
เอา
Get into a defensive on that point!
โยนนี้แล้วแฟง
เมาส์กลางเมาส์กลาง
แล้ว
กดคลิกไปที่ นั่นมันอะ
ปะ
มึงโยนไปให้นั่นเก็บหมดแล้วกูไม่ได้สักอันเลย นี่ไง
ยิงมันยิงมัน เอาขวาเอาขวา วิ่งขวาวิ่งขวา สลับไปสลับไป
Get to that RV point! Move! Take what you can carry!
ไปนู่นไปนู่น ขึ้นข้างบน
Get over to that waypoint! Bound over to that location!
โอ้โหไม่บีบเข้าที่โล่งเฮ้ยสไน
เฮ้ยโดนยิงโดนยิง
Contact! Sniper!
โดนแล้วหนึ่งนัด
That area doesn't look good.
วิ่งไปวิ่งไปออกซ้ายไป
ขึ้นตึกนู่นบนหลังคาบนหลังคา
Reposition! Move now!
เอ้าไข่ดาวเพื่อนดาว
ออกซ้ายไปออกซ้ายไปหาที่หลบก่อนไหม
KIA is piling up. Keep taking it to them.
โอ้ย
ตัวไหนยิงวะ
โดนกูโดนกูด้านหลังไอตัว snipe ที่เรายิงไม่ตายนั่น
โอ้ยเหี้ยเรียบร้อย
Contact! Sniper!
แฟงร่วงเหรอ
ยังเจ็บ
snipe สองตัวแฟงตรงนี้ตัว
ไม่มีเกาะเติมด้วย
หนึ่ง
I don't like the look of this.
โอ้ยเหี้ยจะร่วง ไม่มีเกาะเติมด้วย หมด โอ้วันนี้มีอีกยิงกันอยู่
แฟงแฟงช่วยกูหน่อย
Move to that location!
ไหนวะ
นั่งรถแม็กกูละช่วยกูหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
Let's rally on
ดันมันก็ได้
ร่วงหนึ่ง
that RV point.
แฟงแฟงดันมัน
Move!
ร่วงหนึ่ง
ดันมันไว้ดันไว้
Grab what you can.
กูไม่มีเกาะเติมแล้วด้วย กลัวหลังเข้าใช่ไหมเลยหลังก็มีเนี่ยบนเนี้ย
Need a defensive line there.
Rally on that RV point. Move. Enemy contact in my AO. Taking fire,
ดันไว้เดี๋ยวมันก็ตายละ
ต้องกระสุนไว้นะ
ดวงหนึ่ง
Got eyes on a sniper!
ไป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 
Could use a primary weapon.
go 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 go
เกาะไม่มี เฮ้ยตรงนู้นตัวหนึ่ง
แฟง ไปขึ้นภูเขามาแฟง
หลังนกหลัง
เฮ้ยหลัง
You're almost at the end game. Keep pushing.
ชูเพื่อนชูเพื่อน เฮ้ยพื้นล่างล่าง
ตายหนึ่ง
ชุบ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  ไอ้เหี้ยไม่มีเกาะให้เลยเหรอตรงล่างมีไหม
ไอ้ที่มันตายอ่ะไอ้ที่มันตายน่ะมีไหม
ผมไม่มีเลยไม่มีตัวไหนมีเลย
แฟง เหลือทีมมากับทีมเรานะข้างบนนี่มี
Let's rally on that RV point. Move!
นั่นแหละแฟงมาอยู่ตรงนั้นแหละ
เหี้ยไม่มีเกาะสู้ไงวะเนี่ย
Make your way to that point.
เฮ้ย แม่งเอ้ย แฟงเราอยู่ใกล้วงว่ะแฟง
Area looks bad to me.
โดนหนึ่งนัด
บีบแล้วอ่ะเหี้ย
อุ้ยแม่งไม่ตายสะเด้ย
ชิบหาย
Hang in there. That's it. Stay with me.
ลุกมาวิ่งมาวิ่งลงมานี่ วิ่งลงมาวิ่งลงมา
เข้าควันแฟง ไปหลังรถไปหลังรถ ชิบหายละเกาะก็หมด
ไม่มีแล้วอ่ะหมดเลย มันรอไหมรอบีบนั่นไงวิ่งมาแล้ว
รอ ขวา
เอาอยู่ในวงไอ้เหี้ยโชคดีใช่ไหมเลย
รู้สึกว่าอยู่ขวาล่างนะแฟง
ไฟหลังมา กูดูหลังแล้วกันงั้นน่ะมึงดูฝั่งนู้น
อยู่ตรงที่เดิมอะแฟง
วงไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ถ้ามันมามันก็จะมาล่างนะ
Reposition. Move now.
มันนอนอยู่เชื่อดิ
It's down to two squads. Make sure you come out on top.
ใจเย็น ล่วงล่วง
ลวงหนึ่งลวงหนึ่ง
ใครปาสมองวะ
yes
เย้แชมป์
Keep your head up, soldier. Evac is on its way.
แสดงว่า เหลือตัวเดียว ชนะได้ไงวะ
You delivered when it counted. Hell of a job out there.
อ๋อฉากจบโคตรจะลีลา
แล้ว3คนด้วยนะ คนหนึ่งเขามี4คน